ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Explainer นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังสงสัยอยู่ทำไมไทรอยด์ของเรามันรู้สึกเฉยๆ ช้าๆ จังเลย เรามาหาคำตอบกันครับ
เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ คือเราก็พยายามกินดีมากเลยนะ กินคลีน บางคนกินคีโต low carb high fat แต่ทำไม น้ำหนักมันนิ่งสนิท แถมยังเพลียๆเหนื่อยง่ายอีกต่างหาก ถ้าอาการนี้มันใช่คุณเลย คุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับ คำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะซ่อนอยู่ที่ต่อมไทรอยด์ของเรานี้เอง
ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ เลยนะครับว่าต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยก็เหมือนกับเครื่องยนต์หลักของร่างกายเลย เป็นเหมือนเตาเผาพลังงานที่มองไม่เห็น แต่มันคุมทุกอย่าง ตั้งแต่การเผาผลาญไขมัน ไปจนถึงระดับพลังงานในแต่ละวันของเราเลยล่ะค่ะ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองจินตนาการว่าฮอร์โมนตัวสำคัญสำคัญในร่างกายเราเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเลย พวกเขาไม่ได้ทำงานแบบตัวใครตัวมันนะครับ แต่จะส่งผลกระทบถึงกันตลอดเวลา เหมือนคนในบ้านเดียวกันนั่นแหละครับ
คนแรกเลย อินซูลิน ให้เขาเป็นคุณพ่อที่ค่อนข้างดุและเจ้าระเบียบหน่อยละกัน เวลาที่คุณพ่ออารมณ์ดีทุกอย่างก็ราบรื่น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับอินซูลินมันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเร็วเกินไป บรรยากาศในบ้านก็จะปั่นป่วนตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลยครับ
ต่อมาก็คือคอร์ติซอล เปรียบเหมือนเป็นคุณแม่ที่ขี้กังวลหน่อย เป็นคุณแม่จอมเครียดของบ้านเลย พอคุณแม่เริ่มเครียดเมื่อไหร่ ความกังวลของเธอนี่แหละครับ ที่จะแผ่ซ่านไปทั่วบ้านทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
และนี่ครับ ตัวละครเอกของเราต่อมไทรอยด์เขาก็คือลูกคนกลางที่sensitive มากๆ อ่อนไหวง่ายสุดๆ ในบ้านหลังนี้เลย เขาจะรับรู้ถึงอารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่ หรือก็คืออินซูลินกับคอร์ติซอลได้เร็วกว่าใครเพื่อน โดยเฉพาะคุณพ่ออินซูลินเนี่ยเขารักพ่อนะครับ แต่เขาต้องการคุณพ่อที่ใจดี สุขุม ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่คุณพ่อที่อารมณ์แปรปรวนครับ
เอาละครับ พอเรารู้จักครอบครัวฮอร์โมนแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้ก่อกวน หรือ 5 ตัวการหลักที่คอยมารังแกลูกคนกลางที่แสนจะอ่อนไหวของเรากันบ้าง
ผู้ก่อกวนทั้ง 5 อย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันเชื่อมกันเป็นลูกโซ่เลย มันเริ่มจากการที่เราอาจจะขาดสารอาหารบางอย่าง ไปจนถึงการได้รับสารพิษรอบตัวเรา ความเครียดจากการกินผิดๆ ซึ่งนำไปสู่ระบบภูมิคุ้มกันที่แปรปรวน และปลายทางของมันก็คือ ภาวะลำไส้รั่วนั่นเองครับ
3,000 ล้านนี่คือจำนวนคนทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังขาดไอโอดีน ซึ่งมันคือวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดในการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์เลย การขาดไอโอดีนเนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆของโรคคอพอก แล้วมันก็มักจะมาเป็นแพ็คคู่กับการขาดซีลีเนียมกับสังกะสีด้วย ซึ่งสองตัวนี้ก็จำเป็นกับการทำงานของไทรอยด์เหมือนกันครับ
แต่ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ สารพิษที่เราเจอทุกวันอย่างฟลูออไรด์ในน้ำประปา หรือสารเคลือบบนกระทะเทฟลอนที่มันลอกออกมาเนี่ย มันสามารถเข้าไปบล็อก ไม่ให้ไอโอดีนเข้าโรงงานผลิตฮอร์โมนได้ คือโครงสร้างมันดันคล้ายกันนะครับ มันเลยเหมือนมีตัวปลอมหน้าเหมือน มาแย่งเก้าอี้ของไอโอดีนไปดื้อๆเลยทำให้ร่างกายเรามีไอโอดีนแต่ใช้ไม่ได้
ทีนี้มาดูเรื่องใกล้ตัวที่สุดกันบ้างครับ นั่นก็คือเรื่องอาหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นตอสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย และนำไปสู่ภาวะลำไส้รั่ว ที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับไทรอยด์ของเราเลยครับ
ถ้าจะให้ list ผู้ต้องสงสัยตัว top เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆ ที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลยก็คือ กลูเตนที่อยู่ในพวกข้าวสาลี่ขนมปังต่างๆ เคซีน ในนมวัวและผลิตภัณฑ์จากนมวัว และก็ถั่วเหลืองครับ อาหารกลุ่มนี้แหละครับที่มักจะไปกระตุ้นการอักเสบ จนทำให้ผนังลำไส้ของเราเกิดรูรั่วขึ้นมาได้
และนี่คือข้อมูลที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยนะครับ คือเคซีนในนมวัวส่วนใหญ่ที่เราดื่มๆกันอยู่เนี่ย มันเป็นชนิด A1 ซึ่งมันย่อยยากและอาจจะสร้างปัญหาให้ลำไส้เราได้ แต่เคซีนชนิด A2 ที่เจอในนมแพะหรือนมแกะเนี่ย กลับเป็นมิตรกับลำไส้เรามากกว่าเยอะเลย ดังนั้นการเลือกกินกรีกโยเกิร์ตที่ทำจากนมแพะ หรือว่าชีสแพะ เลยเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่ามากครับ
ส่วนเรื่องถั่วเหลือง ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นมิตรกับไทรอยด์ของเราเสมอไปนะครับ โดยเฉพาะพวกที่แปรรูปมาเยอะๆ และไม่ได้ผ่านการหมัก เพราะมันมีสารที่ชื่อว่ากอยโตรเจนที่คอยดักจับไอโอดีนของเรา แล้วก็ยังมีไฟโตเอสโตรเจนที่ทำตัวเหมือนพี่สาวจอมจุ้น คอยกวนระบบไทรอยด์ของเราอีกแรง แต่ถ้าเป็นพวกถั่วเหลืองหมักอย่างนัตโตะหรือเทมเป้ อันนี้จะโอเคกว่าเยอะเลยครับ
เอาละครับ เราคุยเรื่องปัญหา เรื่องตัวร้ายกันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาพลิกเกมกันบ้าง มาดูกันดีกว่าครับว่า เราจะเพิ่มอะไรเข้าไปในมื้ออาหารของเราได้บ้าง เพื่อปลุกเครื่องยนต์เผาผลาญของเราให้กลับมาทำงานเต็มสูบอีกครั้ง
แต่ก่อนอื่นต้องรู้จักคำนี้ก่อนครับ BMR หรือ Basal Metabolic Rate พูดง่ายๆเลย มันคือพลังงานขั้นต่ำสุดๆ ที่ร่างกายต้องใช้ แค่เพื่อให้นอน หายใจอยู่เฉยๆ แล้วไม่ตาย เขาเรียกกันเล่นๆว่า พลังงานกันตายนี่แหละครับ
และนี่คือกฎเหล็กข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาด ห้ามกินอาหารน้อยกว่าค่า BMR ของตัวเอง เพราะทันทีที่เรากินน้อยเกินไปร่างกายจะส่งสัญญาณอันตราย เกิดภาวะขาดแคลนไปทั่วระบบเลย แล้วไทรอยด์ผู้แสนอ่อนไหวของเราก็จะตกใจ แล้วสั่งลดการเผาผลาญลงทันทีเพื่อเอาตัวรอดครับ
มาดูกันครับว่ากองทัพอาหารที่จะมาช่วยฟื้นฟูไทรอยด์ของเรามีอะไรบ้าง 1. อาหารทะเลกับสาหร่ายเคลป์อันนี้คือแหล่งไอโอดีนชั้นยอดเลย 2. ไขมันดีๆ จากน้ำมันสกัดเย็น พวกนี้จะช่วยให้ตับของเราเปลี่ยนฮอร์โมนตัวขี้เกียจอย่าง T4 ให้กลายเป็นฮอร์โมนตัวขยันอย่าง T3 ได้ 3. อาหารหมักอย่างกรีกโยเกิร์ตแพะ หรือผักดองเพื่อเพิ่มทหารฝ่ายดีในลำไส้ และสุดท้าย โปรตีนสมบูรณ์จากสัตว์ ซึ่งเป็นเหมือนอิฐบล็อกที่ร่างกายเอาไปซ่อมแซมตัวเองได้ทันทีครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญและทรงพลังที่สุดแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ เลิกคิดว่าเราเป็นเหยื่อของอาการต่างๆ แต่ให้มองว่าตัวเรานี่แหละ คือผู้บัญชาการสูงสุดของร่างกายนี้
ลองคิดแบบนี้นะครับ ร่างกายเราเนี่ยเหมือนเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์มากๆของเราเลย มันเป็นระบบที่รอรับคำสั่งจากเราผู้เป็นเจ้านายอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างที่เราเลือกกิน ทุกการกระทำของเรา มันคือคำสั่งตรงที่เราส่งไปให้เขาครับ
คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือ มันไม่ใช่ทำไมร่างกายฉันเป็นแบบนี้อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นนับจากวินาทีนี้ไป คุณจะเลือกออกคำสั่งแบบไหนให้กับร่างกายของคุณ เพราะตอนนี้คุณมีความรู้ที่จะเป็นผู้บัญชาการที่ยอดเยี่ยมได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะสำหรับการสำรวจข้อมูลที่เราได้มารอบนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องสุขภาพของต่อมไทรอยด์กันค่ะ เป็นอวัยวะเล็กๆเนาะแต่ว่าส่งผลเยอะมากกับเรื่องพลังงานการเผาผลาญในร่างกายเราเลย ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนจะชี้ไปที่ปัญหาที่หลายคนเจอเลยค่ะ อย่างเช่น เหนื่อยง่าย น้ำหนักนิ่งๆ ทั้งที่คุมอาหารแบบlow carb high fat อยู่ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับการทำงานของต่อมไทรอยด์ที่มันช้าลงหรือเปล่า
ใช่เลยครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นหลายปัจจัยเลยนะ ที่กระทบการทำงานของไทรอยด์โดยตรง ตั้งแต่เรื่องสารอาหารจำเป็นที่เราอาจจะขาดไป หรือสารพิษที่เจอในชีวิตประจำวันโดยไม่รู้ตัว ไปจนถึงสุขภาพลำไส้ สุขภาพตับ คือมันโยงกันหมดเลยครับ น่าสนใจมาก
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะข้อมูลนี้กันดีกว่า ว่าอะไรเป็นตัวการหลักที่อาจจะทำร้ายต่อมไทรอยด์แล้วก็มีแนวทางดูแลฟื้นฟูยังไงบ้าง ตามข้อมูลที่ระบุไว้นะคะ
ครับ จุดแรกเลยนะ คือเลือกสารอาหารพื้นฐานที่ต่อมไทรอยด์ต้องการเลยครับ หลักๆ ที่ข้อมูลเน้นย้ำก็คือไอโอดีน ซิเลเนียม และก็สังกะสีแหล่งข้อมูลหลายแหล่งบอกตรงกันเลยว่าการขาดไอโอดีนเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับ คนเป็นพันๆล้านคนเลยที่ขาด ซึ่งมันจำเป็นมากๆในการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ถ้าขาดสารอาหารพวกนี้ไป ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาอย่างคอพอก หรือมีก้อนที่ต่อมไทรอยด์ได้
แล้วข้อมูลแนะนำไหมคะว่า เราจะหาสารอาหารพวกนี้ได้จากไหนบ้าง
ไอโอดีนเนี่ยแหล่งที่ดีมากๆเลยคือพวกสาหร่ายทะเลครับ โดยเฉพาะสาหร่ายสีน้ำตาลหรือเคลป์แล้วก็อาหารทะเลต่างๆ ส่วนซิเลเนียมจะมีเยอะในถั่วบราซิล แล้วสังกะสีก็เจอในอาหารทะเลเหมือนกันครับ การได้รับให้ครบถ้วนเนี่ยก็เป็นพื้นฐานสำคัญเลย แต่มีประเด็นที่น่าสนใจมากในข้อมูลครับ คือบทบาทของอินซูลิน
อินซูลินที่เกี่ยวกับน้ำตาลน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำตาลอย่างเดียว อินซูลินมีส่วนสำคัญในการช่วยพาสารอาหารจำเป็นพวกเนี้ยไอโอดีน ซิลิเนียม สังกะสี เข้าสู่เซลล์ต่อมไทรอยด์ด้วย การกระตุ้นอินซูลินแบบพอเหมาะพอดี เช่น จากโปรตีนไข่ขาว หรืออาจจะเสริมด้วยอาหารทะเลตับบ้าง โดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่ไทรอยด์ทำงานเนี่ย จะเป็นการสนับสนุนที่ดีครับ แต่ต้องย้ำว่าเป็นการกระตุ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่ใช่แบบที่ทำให้น้ำตาลพุ่งปรี๊ด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องกระตุ้นแต่ให้ถูกจังหวะ ถูกวิธี นอกจากเรื่องสารอาหารแล้ว ข้อมูลที่เราดูกันยังชี้ไปที่ปัจจัยภายนอกอื่นๆ ด้วยใช่ไหมคะ ที่ส่งผลเสียต่อไทรอยด์
ถูกต้องครับ มีเรื่องสารพิษที่น่ากังวลเหมือนกัน อย่างฟลูออไรด์คลอรีน ที่อาจจะมาจากน้ำดื่มที่ไม่ผ่านการกรองดีพอ หรือแม้แต่การว่ายน้ำในสระบ่อย
จริงด้วยค่ะ ไม่ค่อยได้นึกถึงเลย
ๆ มีการศึกษาชิ้นหนึ่งในอังกฤษที่น่าสนใจนะ พอพบว่าพื้นที่ที่น้ำดื่มมีฟลูออไรด์สูงเนี่ย มีอัตราคนที่มีปัญหาไทรอยด์สูงกว่าอย่างชัดเจนเลย เพราะเชื่อว่าสารพวกนี้อาจจะเข้าไปเหมือนแย่งที่ไอโอดีนทำให้ต่อมไทรอยด์เอาไอโอดีนไปใช้ไม่ได้
อ๋อ ไปขัดขวางว่างั้นเถิด
ใช่ครับ แม้แต่พวกภาชนะเคลือบสารกันติดที่มันเริ่มลอกๆ ก็อาจจะเป็นแหล่งของฟลูออไรด์ได้เหมือนกันนะ ต้องระวัง แล้วก็อีกประเด็นสำคัญที่ข้อมูลเน้นมากๆ คือความเครียดครับ
ความเครียดนี่น่าจะเกี่ยวอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่เครียดทางใจนะ ข้อมูลชี้ไปที่ความเครียดจากการกินน้อยเกินไปค่ะ
เอ๊ะ กินน้อยไปเนี่ยนะครับ
ครับ คือการกินที่ต่ำกว่าความต้องการพลังงานพื้นฐานของร่างกาย หรือที่เราเรียกว่า BMR Basal Metabolic Rate นะครับ การรู้ค่า BMR ของตัวเองแล้วกินให้เพียงพอจึงสำคัญมาก เพราะเมื่อร่างกายรู้สึกว่าขาดพลังงาน ขาดแคลนเนี่ย มันจะสั่งให้ไทรอยด์ทำงานช้าลง เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานค่ะ
โอ้โห จุดนี้น่าคิดมากเลยค่ะ ไม่เคยนึกว่าการกินน้อยไปจะกลายเป็นความเครียดที่ส่งผลกับไทรอยด์โดยตรงแบบนี้เลย ฟังดูแล้วเรื่องมันซับซ้อนกว่าแค่ตัวต่อมไทรอยด์อย่างเดียวแล้วนะครับ เหมือนมันเชื่อมกับระบบอื่น ๆ ในร่างกายด้วย โดยเฉพาะภาวะที่เรียกว่าลำไส้รั่ว หรือ leaky gut
เคยได้ยินอยู่ค่ะลำไส้รั่ว
สวัสดีครับ
ครับ มันเกิดจากผนังลำไส้อักเสบเสียหายทำให้สารต่างๆ ที่ไม่ควรจะเข้าระบบเลือด มันดันรั่วเข้าไปได้ ซึ่งข้อมูลชี้ว่าตัวกระตุ้นการอักเสบเนี่ยมักจะมาจากอาหารบางชนิด เช่นน้ำตาล แป้งขัดขาว กลูเตนจากพวกข้าวสาลี บาเล่ หรือเคซีนชนิด A1 ที่เจอในนมวัวทั่วไป แล้วก็มีถั่วเหลืองที่ไม่ผ่านการหมัก อันนี้ก็มีสารที่อาจจะรบกวนไทรอยด์ได้เหมือนกัน
หมายความว่าการอักเสบจากอาหารพวกนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นปัญหาเลย ก่อนจะลามไปเรื่องอื่น
ถูกต้องครับ พอเกิดลำไส้รั่ว มีการอักเสบเรื้อรัง ระบบภูมิคุ้มกันก็อาจจะเริ่มรวน หรือที่เรียกว่า autoimmune นะครับ และทีนี้มันอาจจะร้ายแรงถึงขั้นสร้างแอนติบอดีมาโจมตีต่อมไทรอยด์ตัวเองได้เลย อย่างในโรคฮาชิโมโตะหรือเกรฟส์ที่ข้อมูลพูดถึง
โห เกี่ยวกันไปหมดเลย
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ตับก็มีบทบาทสำคัญมาก ๆ เหมือนกัน เพราะตับทำหน้าที่เปลี่ยนฮอร์โมนไทรอยด์ T4 ซึ่งมันยังไม่ค่อย active เท่าไหร่ ให้เป็น T3 ซึ่งเป็นรูปแบบที่ร่างกายเอาไปใช้ได้จริง
อ๋อ T4 ต้องเปลี่ยนเป็น T3 ก่อน
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าตับเรามีปัญหา เช่นมีไขมันพอกตับทำงานได้ไม่ดี การเปลี่ยนฮอร์โมนนี้ก็จะลดลงด้วย ดังนั้นการดูแลตับด้วยไขมันดีๆ จากพวกน้ำมันสกัดเย็นต่างๆ เพื่อช่วยสร้างน้ำดี หรือการทานผักที่มีรสขมๆฝาดๆบ้าง เพื่อช่วยขับสารพิษ ก็เป็นการสนับสนุนการทำงานของไทรอยด์ทางอ้อมที่สำคัญมากๆเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องดูแลทั้งลำไส้ทั้งตับ เพื่อให้ไทรอยด์ทำงานได้ดี แล้วสำหรับกลุ่มคนที่ทานแนว low carb high fat หรือ LCHF ล่ะคะ ที่บางทีเจอปัญหาน้ำหนักนิ่ง ๆ หรือเหนื่อยง่าย ข้อมูลชุดนี้มีคำแนะนำเฉพาะเจาะจงให้ไหมคะ
มีครับ ข้อมูลชี้ชัดเจนว่าสำหรับคนที่ทาน LCHF เนี่ย การกระตุ้นกล้ามเนื้อชนิดที่เรียกว่า fast twitch นะครับ ซึ่งเป็นใยกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคลื่อนไหวเร็วๆ แรงๆ เนี่ยจำเป็นมากในการช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์
อ๋อ ต้องออกกำลังกายแบบเฉพาะ
ใช่ครับ อาจจะต้องมีการออกกำลังกายแบบ HIIT High Intensity Interval Training หรือการยกน้ำหนัก หรือการสปรินต์บ้าง นอกจากนั้นข้อมูลยังสนับสนุนการเสริมโปรตีนบางชนิด เช่น ผงไข่ขาว ผงดาวอินคาที่ให้โอเมก้า 3 สูง หรือคอลลาเจน ก็ช่วยเรื่องการทำงานของไทรอยด์และการฟื้นตัวกล้ามเนื้อได้ดีครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเลย งั้นสรุปจากการสำรวจข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ การจะดูแลต่อมไทรอยด์ให้ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพเนี่ย ต้องใส่ใจตั้งแต่เรื่องสารอาหารจำเป็น ต้องให้ครบไอโอดีน ซีลีเนียม สังกะสี แล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสารพิษเท่าที่ทำได้อย่างฟลูออไรด์คลอรีน และระวังอาหารที่อาจจะไปกระตุ้นการอักเสบหรือรบกวนการทำงาน เช่นน้ำตาล กลูเตน เคซีน A1 หรือถั่วเหลืองที่ไม่หมัก
ใช่ครับ รวมถึงการจัดการความเครียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเครียดจากการกินน้อยไป ต้องกินให้พอตามค่า BMR และที่สำคัญมากๆ ห้ามมองข้ามเลยคือ การดูแลสุขภาพลำไส้และตับให้แข็งแรง ซึ่งพวกไขมันดีอาหารหมัก อย่างกรีกโยเกิร์ตโดยเฉพาะที่ข้อมูลชี้ว่าถ้ามาจากนมแพะที่เป็นเคซีน A2 อาจจะดีกว่านมวัว หรือพวกผักดองต่างๆ ก็มีบทบาทช่วยสนับสนุนจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ แล้วก็การทำงานของตับได้ดีเลยครับ
เป็นการมองภาพรวมสุขภาพไทรอยด์ที่เชื่อมโยงหลายระบบในร่างกายจริง ๆ นะคะ ข้อมูลชุดนี้ให้มุมมองที่ครอบคลุมดีมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูล ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ คือข้อมูลระบุว่าร่างกายเราเนี่ยมักจะหวงไขมันที่สะสมไว้มากๆเลย เพราะมันมองเป็นพลังงานสำรองยามฉุกเฉิน การที่เราทำความเข้าใจ แล้วก็หันมาดูแลต่อมไทรอยด์ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจหลักของการเผาผลาญไขมันให้ดีเนี่ย อาจจะเปรียบเหมือนกับการที่เราได้กุญแจไปไข หรือไปสื่อสารกับร่างกาย ให้ยอมปล่อยไขมันสะสมนั้นออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ น่าคิดนะครับ